กดที่รักกด โอเคครับ
กินไหม
กินอะไร
<laughs> กินขนม
ไม่เอาโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับเกม BattleBlock Theater นะครับ กับ แอมหมีคนเดิมแล้วก็เพิ่มเติมคือผมเองนะครับ
เพิ่มเติมคือกินขนมอยู่
มาได้แล้วหมี
เดี๋ยวเด็ก
เอา คือวันนี้เนี่ยเนื่องในโอกาสที่ว่าผ่าน วันก็นานแล้ววันแม่คือ
มันแม่
<laughs> วันแม่วันนี้เราวันนี้มาเล่น นะครับก็คือว่าที่ว่าหายไปนานเกมไม่ต่อเนื่องก็คือว่า มีการเปิดเรียนนะครับเกิดขึ้นสำหรับแอมหมีนะครับ สำหรับพี่แอมนะครับแอมมี่ มาดิวัน
โอ้ยอย่าเพิ่งดิกินขนมอยู่ห่วย จะเอาเหรอ่ะอุ้ย เดี๋ยวไหนอ่ะหาไม่เห็นเลย
ไปแล้วไปไกลแล้ว
ไปไหนนะ ไปไม่ทันละ
ก็นะครับเปิดเรียนขึ้นก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะครับเราก็จะไปต่อกันที่ part ที่ อะไร
พักที่เท่าไหร่
part ที่12นะครับ กับ
ใช่เหรอ
Channel 4ใช่แล้วครับ part ที่12กับ Channel 4 Chapter 4 Chapter 4ใน
chapter
Channel 12นะ โอเคไปลุก อะไร
chapter 4 part 12
Chapter 4ใช่ใช่พูดผิด มาเลยเอามาต่อกันดีกว่า ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญ
ไม่ได้เล่นเกมเหรอ
เล่นจ้า
กินขนมไหม
ยังกินก่อน เอา ไปหมีเริ่มกันเร็ว หมีกดสิ
เต็งเพชรตรงเนี้ย
โอ้ย เดี๋ยวมันแผนละ แล้วเขาจะไปยังไงเอง
อ้าว
เดี๋ยวนะหมีนะ
เต็งต้องข้ามมาฝั่งนี้ก่อนเหรอหรือยังไงวะ อืม
อ๋อ หมีลงดิ หมีกดนะ ไปมันอย่างนี้ป่ะตัวเอง อย่างนี้ป่ะทีหลัง แล้วเราจะเอาพี่ตรงนั้นไง
นี่ไง
มา คิดไม่ได้มันหนักตัวเองอะ เอ้ย รู้สึกมันขึ้นสุดแค่นั้นป่ะเอ้า รู้สึกมันกระตุกกระตุก เดี๋ยวมีเดี๋ยว เอา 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 ไงวะอ้วน
นั่นน่ะดิ
มันต้องใช้หินอะ หินมันจะทับตรงนี้ให้ได้อะทีหลัง
อ๋อตอนเห็นมาถึงนี่
เออใช่ เดี๋ยวนะครับดูนะครับ เอา เราลงบอลไม่ได้อะที่รักชิบหายแล้ว
ถอยดิ ว่างอ่ะ
เอาไปที่รัก
โดด
โอ้ ได้ไงวะ ไอ้หมูเนี่ย
ไม่รู้อะ ถอยถอยเต้มาถอย
เอา ไงวะ
ถอย เอา เต้เดินเอาหินมาเดี๋ยวเขารอตรงนี้
อ่า โยนไปเลยปะ
เต้ก็ต้องจับหินมาดิ
อ๋อลืมลืมลืม เวนจะโดนทับหินตายแล้วน่ะ เอาไงอยู่วะ ไม่เอาไงดีเนี่ย เอ้า
มันต้องมีวิธีเอาไปได้ดิ
หายละ คิด คิดจากทำจะเริ่มเกมเลย
ดูป้ายนี่มันบอกว่าอะไร
มันมีอาวุธอะไรที่ทำให้มันดันขึ้นไปได้หรอวะ
พอรู้แหละ
ทำไงมี
มันต้องกด A แล้วหินมันจะโยนไปมันจะโยนหินไป
ไหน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  เอดิ
เอ้า
<laughs> เออ
เออได้แล้ว
กดยังไงอ่ะ กด
ก็กดทั้ง A ทั้ง W พร้อมกัน BattleBlock เล่นไหม
อ๋อทำไปแล้วทำไปแล้วทำไปแล้ว
หนอนด้วยว่ะ เอ้า
โอ้ยหมี
ทันไหม
หมีเอาไปดิ
เอามาดิ
เดี๋ยวดิหมีทำตกอ่ะ
มีคนแกะขนม
เอาอ้วนเสียงดังอ้วนอย่าไป
อะไร
อย่าไป
นะ หิวอ่ะ
นี่อะไรอะตัวเหรอ
มันให้ขี่ อ้วนรับเขาดิ
เออ ไปแล้ว เฮ้ยเจ๋งว่ะ
กินเลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยว
กินเลยนะ
ไม่กินที่เราเล่นเกมอยู่
อ้าว
เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวกลับดิ เราต้องเอาไอ้หมูนั่นมา ไปไงที่รัก
ไหมพรม
เออแต่มันทางสุดท้ายไม่ใช่หรอ เราต้องเอาไอ้หมูเราต้องเอาไอ้นี่ไปด้วยเนี่ย
เอ๊ะ อยู่ไหนวะ
นี่ไง แล้วทำไมผมตัวเองจะไปเอาไงอะ แล้วตัวเองอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงทางออก
อ๋อ เดี๋ยว
ไม่กินจริงเด็
แป๊บนึงนะหมีนะ เอา
ได้แล้ว
โอ้ย สวย เดี๋ยวมีเขารู้แล้วมีเขารู้แล้ว
<laughs>
เอาเนี่ย หมี
ถอย
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่ง
รู้นะ ไอ้อ้วน
จ๋า
<laughs>
เดี๋ยวครับเองที่รัก โอ้โห
หิวอ่ะ
ไม่ได้เล่นตั้งนานรู้สึกว่าสมองจะ เอาชิบหาย
ก็แล้ว
ชิบหายละไปยังไงวะ สมองไม่ได้คิด ตัวเองดันเข้าขึ้นมาหน่อย เดี๋ยว ตัวเองกดค้างไม่ตีรัก เอ้าไม่ต้องกระโดดหมี โอ้ผ่านแล้วโอ้โหด่านแรกก็พาไป8 นาทีแล้วที่รักเอ้ย น่ารักมาก โอเคมาดูดิ เห็นก้อนเปล่า ตอนนี้อาวุธกัดได้ไออันนี้ได้ที่เอาไปแลกอาวุธของพวกเราสองคนก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะที่เหลือก็มีแค่
ใครอยากได้ทักมาซื้อได้นะคะ
ไม่ใช่ละ
ไป
มา
ไม่ไป ดีกว่า
เอาหมีนี่ไหม มันตัวเองกระตุกว่ะ
เหรอ เอา ไม่ไหว
โอ้ยห่า เก็บปีกสิหมี เอ้ยลงมาถูกทางด้วยวะ ไป
อืม
Let's go
เป็นไงเนี่ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เต็ม เลยอ่ะ
โอ้ย สวยโคตร
ใช่ซี่เขาไม่เหมือนเดิมแล้วนี่เขามันไม่น่ารักเหมือนเดิมแล้วนี่ เซ็กซี่
ได้เสียที่รัก เอา น่ารักคือเดิมนั่นแหละตัวเองเนี่ยมีก็ ยิ่งวันหลาย
เลติดฟันอ่ะ
กินให้มันติดเลยที่รักไปที่รัก โอ้ผ่านแล้ว ยังเซียนเหมือนเดิมเลยนะตัวเองเนี่ย
แบะ หายนิดนึง
มันไม่หาย ระดับนี้เราตัวเอง
ใช่เหรอ กางเกงในตัวเองมันมีสีเหลืองๆด้วยตัวเองไม่ยอมล้างใช่ไหมนะ
<laughs> ตัวเองมานี่เร็วเดี๋ยวเขาจะโยนตัวเองไป อ่ะ ไปใหม่ที่รัก ตาย ไปใหม่ที่รัก
อ้าว
<laughs>
กดไม่ทัน ตัวเองก็ดูดีๆดิ
ตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ก็มี
มีอะไรมันไปได้ที่ไหน
โอ้โดนดูดเลยเห็นไหม
เอาไอ้นี่ เรื่องนะ
เอาแล้วเหรอที่รักเอาแล้วเหรอที่รัก เดี๋ยวแกล้งเขานะโอ้ย น่ะตัวเองแกล้งเขาอีกแล้ว แล้วไปไงมีมันทางออกหมีขี้มั่วหลาย
เปล่า ไม่ใช่อ้วนเพราะเอาอันนี้ออกฝั่งนั้นมันก็จะมีอันนั้นไง
ใช่เหรอ
เนี่ย
อ๋อ ถ้าตัวเองรู้ว่าตัวเองเล่นก่อนใช่ไหมเนี่ย น่ะ
ไม่ใช่ตลาด น่ารักไอ้พวก
แต่ไอ้คนกระตุกเลยอ่ะ
ฮะ
ตัวเองกระตุกมากอ่ะ
เหรอ
เออ
เป็นความแต่
กระตุกมาก
เน็ตหออย่างนี้แหละ
โอ้ยผ่าน กระตุกมากมายเลยทีละ
เออตุกจริงอ่ะ มันกระตุกอ่ะ
ไปที่รัก
ได้อยู่บนหัวเขาทำไมอะ
อ่ะทำอะไรวะ เฮ้ยว่ามารับเขาก่อนดิ ทำไง
ไม่อยากใกล้กางเกงในเหม็น
เอา
ออกไปดิ
ก็อ้วนอ่ะบังเขาอ่ะเออนี่ไปเออ
ไปไหนต่อ
อ้วนอ่ะไปดิ
ไปไหนอ่ะ
พ่อเราต้องไปฝั่งนี้ นี่ไง ข้ามไป โอ๊ยตายจัง นี่ไงหมีต้องข้ามตรงนี้ใช่เหรออ๋อไม่ใช่นี่หว่า หมี
หมูเอ้ย มันมีตัวนั้นอยู่เดี๋ยวเพิ่งไปปลุกมันดิเขายังไม่พร้อม
เขาไม่พอเขาตายก่อนแล้ว อ๋อ เออ โอ้มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยตรงนั้น
โยนโยน
เลยก็ลากมันที่รัก เอ้า หมี กระตุกจน
เต็งทำเขาอ่ะ
ไม่ได้ทำ ตัวเองขึ้นมาเออแล้วตัวเองก็ส่งเข้าไป
ไม่เต็งส่งเขาไป
หมี ตัวเองว่ามันจะสู้กันได้ปะสองตัวนี้
เต็งว่าเขาจะไปได้ไหมซึ่งมันกระตุกมากๆเลยอะ
ตัวเองว่าไอ้นี่มันจะสู้ตอนนั้นได้ปะวะ ไปเถอะที่รัก
โอ้มันข้างบนข้างบนมีเพชร
เออว่ะ โคตรเนียนเลย
หาอะไรกินแล้ว
เอาไม่เล่นก่อนนะ อ่ะจบแล้วเนี่ยอ้วน จะช้อปปิ้งดีกว่าปะ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
โอ้โหกระตุกมากครับ เรามีอยู่73เพชรนะ
เหรอ
มันมีอะไรให้อัพอยู่เนี่ย ความกระตุกของหมีนะครับ เห็นอะไรปุ้ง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 มาแล้วนะ ตัวยังไม่มีเลย กระตุกมากมาย อุ้ยอ่ะ
เออเลยเรียบร้อย
โอเค
อุ้ยแมวแมวแมว
หมดแล้ว โอ้โหจุ๊บเป้ด้วย โอ้โหแต่ละตัว หมดแล้วหมี
หมดแล้ว
โอเค เราไปเจอกัน part หน้าไม่รู้ว่าจะมาอีกตอนไหนนะครับสำหรับ BattleBlock เดี๋ยวมาแล้วอัดเดี๋ยวจะรีบทำให้มันรีบลงนะครับจะได้ต่อเนื่องกัน โอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปละ